รบกวนดูคลิปนี้ก่อน
โอ้ยแสบนิ้ว
สนุกหรือเปล่าไม่รู้แต่เราสนุกนะคะ
ไม่รู้
ทำให้ทุกคนดูนั่นเองเราทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้นะคะ
<laughs> อ่ะอืม ใช่ สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะ ก่ลับมาอีกแล้วนะคะกับเราสองคนในช่อง sestraroom นั่นเองนะคะ
sestraroom ค่ะ
วันนี้ไม่ได้มาแนะนำต้นไม้นะวันนี้เราจะมา
ใช่ เห็นชุดเหมือนจะไปทำอาหารเข้าครัว
เออ ไม่ใช่นะทำอาหารไม่เป็นเราทำเป็นได้แค่ปลูกต้นไม้นะคะวันนี้เราสองคนก็เลยจะมาสอนวิธีการปลูกlemon
ใช่ เจ้านี่เลย
ปลูกlemonยังไงให้มันได้เป็นต้น
แบบนี
แบบนี้นะคะ
้ อืม
หลายๆคนอาจจะเห็นว่าช่วงนี้เขากำลังแบบฮิตเนาะแบบต้น lemonที่แบบนำเข้าจากต่างประเทศนะ
ใช่ใช่ โอ้ยต้นหนึ่งหลายตังค์ใช่นะ
เออใจจริงเราก็อยากได้แบบนั้นแต่ว่า
อืม
อ่ามันก็ราคาสูงอยู่ฉะนั้นเราก็เล่ยทูสีด้วยการปลูกเอง
ใช ปลูกเองเออ
อาจจะใช้เวลานานหน่อยไม่เป็นไรแล้วก็
ใช่ ไม่เป็นไร
ลุ้นๆแบบเขาทุกวันละกัน
เรารอได้เราก็เติบโตไปพร้อมกับเขาไง คิดซะอย่างนั้นเนาะอืม
เออใช่ ถ้าเราปลูกขึ้นเราก็จะแบบเออเป็นหน้าเป็นตาให้เราว่าเอ้ยฉันปลู่กได้นะเว้ย
เออ ใช อ่า เราเขาจะได้รู้ว่าเราก็มีฝีมือเหมือนกันนะเออ
เออ เออเราก็ปลูกได้นะ
เนาะโอเค
ไม่ยากเลยวันนี้เราจะมาสอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกเอาเม็ดออกมายังไงทำยังไงให้มีรากเอาลงดินนะคะ
ใช่ อืม ใช่
วันนี้ใครดูคลิปนี้ทำได้แน่นอน ไปกันเลย
แน่นอน ไปกันเลย เริ่มแรกกันเลยนะคะ เราก็จะใช้เจ้าlemonตัวนี้ค่ะ ลูกนี้เลยนะหนึ่งผลนะคะ
ใช่
หั่นเขาออกมา พยายามหั่นให้ให้ตัวเขาเนี่ยโดนเม็ดน้อยที่สุดนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ หั่นกลางลูกก่อน มันอาจจะมีเม็ดที่เสียหายไปบ้างแหละ แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเม็ดที่แบบถูกถูกถูกตัดแหว่งออกไปอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรหนึ่งลูกมีหลายเม็ด เราไม่ซี เนาะ
แต่ว่าเม็ดที่ใช้อะเราต้องพยายามให้มันแบบว่า
ใช่ นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่เนี่ยเม็ดอย่างนี้นี่เนาะ
เดี๋ยวไม่
เม็ดเต็มเต็มเลย
นี่เม็ดแบบนี้นะคะ
ใช่ เอาแงะออกมา
ก็คือเม็ดที่ใช้เนี่ยจะต้องไม่ใช่เม็ดที่แบบโดนหั่นครึ่งนะ ต้องเป็นแบบ
ใช่ เต็มเม็ด
เม็ดเต็มเต็ม
อืม เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ใช่เอาแบบเอาเต็มเต็มเลยไม่เอาแบบเราหั่นครึ่งมาแล้วแบบมีแค่ครึ่งเดียวอย่างเงี้ยไม่เอาเพราะว่ามันจะไม่ขึ้น
ใช่ ใช่ เอ่อ เราไม่ต้องห่วงนะหนึ่งลูกเนี่ยมันมีหลายเม็ด เพราะฉะนั้นมันต้องมีสักลูกหรอวะที่มันแบบเติบโตเป็นต้นได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
เราก็หั่นไปเรื่อยๆ
อืม
ทางนี้จะไม่ทำเพราะว่าดิฉันทำไม่เป็นนะ ดิฉันเป็นเอาลงมีหน้าที่เอาลงดินอย่างเดียวเท่านั้นนะในการแงะการแกะก็คือ
<laughs> อืม
ให้พี่ทำไป แล้วเราก็ยืนดู
ใช่ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเราต้องซับตัว เอ่อเมล็ด นะให้มันแห้ง ซับให้มันแห้งเลย เราจะทำการลอกเปลือกมัน เปลือก ค่ะลอกเปลือกนะคะอันดับต่อไปก็คือลอกเปลือกมันออกนะคะเปลือกที่มันหุ้มๆอยู่อะเราจะเห็นเม็ดข้างในของมันนี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยลื่นนิดนึงเม็ดข้างในโว้ยโว้ย
แกะเปลือกมันออกนะ
มัน มันมืนมันมืนก็
มานั่งกันดีกว่าแล้วไม่ไม่ปวดคอด้วยนะคะ
ใช่ มันเมื่อยมันเมื่อยนะคะ
เอาเปลือกออก
เราก็จะใช้เจ้านี่นะคะในการ รอง
Garden Mat ของเรานะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากทางร้าน sestraroom นะคะถ้าใครมี่ปัญหาในการเฮ้ยเปลี่ยนกระถางในบ้านเพราะว่าฉันร้อนฉันก็อยากจะเปลี่ยนในบ้านหรือว่าในคอน่โดนะคะไม่ต้องกลัวพื้นเลอะไม่ต้องไปหากระดาษหนังสือพิมพ์มาลองให้วุ่นวายนะอันนี้เป็นพลาสติกอย่างดีนะคะล้างได้เช็ดได้แล้วก็ดินไม่เกาะตัวแผ่นด้วยนะ
ใช อืม ใช อืม อืม
ใช้ดีมากสั่งซื้อกันได้นะจ๊ะต่อไป
โอเคค่ะหลังจากที่เราได้ตัวเม็ดlemonเรียบร้อยแล้วนะคะ
แกะ แกะออกมาแล้ว
ใช่แกะแกะ
แกะ
แกะแกะออกมาแล้วนะคะตัวเมล็ดนะคะกับกระดาษทิชชู่นะคะในการที่จะบ่มเขาให้เขารากงอก
ใช่
เออ
ก็เหมือนว่าเราเอาใส่ในกระดาษทิชชู่เนาะแล้วเราก็
นึกถึงตอนสมัยเรียนประถมอ่ะ
ฉีดน้ำ ปลูกถั่วงอกอะไรอย่างนี้คล้ายๆกัน
เออปลูกใช่ใช่ปลูกถั่วงอกนั่นแหละวิธีเดียวกันเลยนะคะก็เอาเจ้าเนี่ยใส่เข้าไป
ใส่ไปในกระดาษทิชชู่แล้วเราก็ฉีดน้ำแล้วก็ใส่ถุงซิปล็อก
ใช่
ทิ้งไว้ในที่มืดสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ
ใช่ใช่แต่จริงๆประมาณแบบ
แล้วก็เขาก็จะรากออก
ประมาณแบบสี่ห้าวันตัวตัวน้องเขาก็จะมีรากแล้วก็เอาเจ้าเมล็ดทั้งหมดนี้ปุ๊บปุ๊บใส่ลงไปเลยค่ะใส่ลงไปในกระดาษทิชชู่เนาะเสร็จแล้วเราก็พับน้องเขาแวบแวบพับพับแบบไม่มีศิลปะนะจ๊ะพับแล้วก็นี่เลยฟอกกี้จ้ะฉีดลงมา
กี้นะฉีดเลย
แวบแวบโอเคให้เขาชุ่มๆนะคะอืมปึ๊บเราก็จะเอาเขาเข้าไปใส่ในถุง
ซิปล็อก
ซิปล็อกอ๋อเนี่ยมีทำมาให้ดูแล้วนี่แบบนี้นี่เอง
แบบนี้ นี่อย่างอันเนี้ยทำนี่อย่างที่ทำไว้แล้ว
ประมาณน่าจะ สามสี่ วันได้แล้วอันเนี้ย
ดูจากในเนี้ยก็เริ่ม มี
มีราก
รากออกมาแล้วนะ
น้องรากออกมาแล้วจ้ะ
อันนี้คือแต่จริงๆอ่ะเราควรจะเก็บเขาไว้ในที่มืดนะ จริงๆไม่ควรออกมาโดนแสงแบบนี้
เมื่อเวลาผ่านไป
เวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะเขาก็จะมีรากออกมา
หนึ่งสัปดาห์ใช่
เราก็จะสามารถเอาน้องเขาเนี่ยไปลงดินแต่ทีนี้ดินที่ใช้เนี่ย
ลงดิน อืม อืม
เราจะใช้เป็นพีทมอสก่อน เพราะว่าเหมือนแบบมันช่วยอุ้มน้ำได้ดีกว่า
อืม
แล้วเราไม่ต้องรดน้ำเยอะ
ใช่ใช่ใช่
ใช้ peat moss ผสมเพอร์ไลท์แล้วก็หินภูเขาไฟ
อืม
สักเบอร์สามกำลังดีไม่เล็กมาก
เบอร์สามอืม
ใช่
ค่ะ แต่ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของการปลูกlemonนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่ามันชื้นหรือมันแฉะเกินไปเนี่ย น้องเขาจะรากเน่านะคะแล้ว
มันเน่าง่ายเพราะว่าด้วยความที่รากเขายังแบบ
อ่อนอยู่ใช่ใช่รากอ่อน
จิ๋วมากจิ๋วมากฉะนั้นเวลารดน้ำเราต้องระวัง คือแนะนำให้ใช้ฟอกกี้ฉีดทุกเช้า
อืม อ่ะ ใช่ เนาะ
ตอนเช้าอย่างเงี้ย ฉีดแค่แบบดินเปียกๆแล้วก็พอ เราไม่จำเป็นต้องแบบไปรดโจกโจกอย่างนี้ หลังจากผ่านไปหนึ่งอาทิตย์
โอ ใช่ เรามาดูกัน ว้าว ดินที่เราจะใช้ปลูกในวันนี้นะคะ
อันนี้คือดินของเรานะคะ เป็นดินที่ เราผสมเองแล้วกำลังจะมีขาย ขายของอีกแล้ว
ใช่ขายของ
กำลังจะมีขายเร็วๆนี้นะแล้วช่วงนี้ร้อนเงิน
ช่วงนี้ร้อนตังเหรอคะ อือหือใช่
นะคะ ก็จะเป็นดินอย่างนี้ เป็นพีทมอส หินภูเขาไฟแล้วก็เพอร์ไลท์นะคะ
ใช่ แล้วก็
มาต่อกันเลยนะคะ
เราจะเริ่มปลูกเจ้าตัวlemonกันนะคะ
นี่คือจะอุปกรณ์คร่าวๆที่เราใช้ในวันนี้ก็คือหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่ใช้หลอกแทนกากมะพร้าวนะ
ภูเขาไฟ
ใครจะใช้กากมะพร้าวก็ได้แล้วแต่
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นพวกกระถางเล็กๆที่เราไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะ เพื่อมาเป็นการอนุบาลเขาก่อน
เนาะ
แล้วก็นี่ นางเอกของเราในวันนี้นะคะ
โอเค เอาหินลงก่อนเลยเนาะ
เอา เอาไหนกัน
เอาอันนี้ดีกว่า รู้สึกน่ารัก
ใส่หินลงไปเลย
นี่ใส่ลงไปนะคะ
ให้แค่มันปิดรูพอนิดหน่อย
อ่ะ เนี่ยประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ
จากนั้นก็ใส่ดิน
ค่ะ ใส่ดินลงไปเลยค่ะพี่พลอย ชุบ
คือพีทมอสนะคะ
เอ่อ พีทมอส
ก็จะเห็นได้ว่าส่วนผสมก็จะมีทั้ง พีทมอสเพอร์ไลท์
พีทมอสเพอร์ไล
แล้วก็จะมีหินภูเขาไฟนะคะ
ท์ อืม โอเค เราใส่ลงไปเลย
ใส่ลงไปไม่ต้องดินเยอะ เฮ้ยโห ดินไม่ต้องเยอะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงค่ะ
เพราะว่าเรามี
ตัว
การ์เด้นแมทนะคะ
ถูกต้อง ขายของ
ใส่ลงไป
โอเค ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะมากนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเอาตัว
แค่นี้พอ
ที่คีบ
ที่ที่ถอนขนจักรแร้นะ
ไม่ใช่แล้วไหม
ใส่ลงไปเลือกรากที่ยาวที่สุด เราก็ดูว่าถ้าไหนต้นโตเนี่ย เราก็ให้เขาอยู่คนเดียว
จิ้มให้มันเป็นรูก่อน รูตรงกลาง เพราะเราจะเอาเขาไว้ตรงกลาง ชวบ อืม <laughs> พอไม่ถนัดเลยอ่ะ
แงมันลงไป
อ่า แยงมัน แยงมัน
แงงมัน
อืมอืม
อ่า
โอเค
เอาแงงลงไปอีก
อุ้ย รากมันยาวอันเนี้ย มันเหมือนจะสุดแล้วอะ
อ่า
กลบเขาซะ
กบ เอาดินใส่รอบ
กลบ ดินใส่หน่อย
จากนั้นก็ค่อยๆเติมดิน
ไม่ต้องเยอะมากนะ เพราะว่าเขาจะไม่มีแรงดันตัวเขาเองขึ้นมา ถ้าดินมันแน่นเกินไป เราต้องให้แบบให้เขาโปร่งนิดนึง โอเค โอเคล่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเขาไปไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเท แดดไม่ต้องเยอะ
ใช่ อ่ะแล้วลืมฉีดฟอกกี้ก่อน
ปุ๊บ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 
ให้มันชุ่มๆ
อืม โอเค
อ่ะก็จะได้อย่างนี้ แล้วเราก็เอาไปไว้ไม่อย่าเพิ่งไปแดดเลย
อืม ใช่ อย่า ก็คือเอาไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเท แล้วก็แสงไม่ต้องมากนะคะ
โอเคค่ะ เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะก็
ง่ายมาก หลังจากที่เราได้เขาเป็นจิ๋วๆแบบนี้แล้วนะ เราก็เอาไปไว้เขาเอาไม่ใช่ เอาเขาไปไว้ที่ที่โดนแสง
<laughs>
แต่ไม่ต้องมีแดดจัด
ไม่ต้องมาก ใช่ ก็คือมีแสง
อยู่ในบ้านแหละ
อืม แล้วก็อากาศถ่ายเทนะคะ ต้องให้อากาศถ่ายเทด้วยเนาะ
ใช่ แล้วก็ฉีดฟอกกี้ทุกวันตอนเช้า
อืม
แค่นั้นพอไม่ต้องรดน้ำเยอะ
อืม ใช่
สักอาทิตย์สองอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งอ่ะจริง
อ่ะ เนี่ยอาทิตย์หนึ่งผ่านไป เขาจะเป็นแบบนี้
ๆนะ อาทิตย์หนึ่งก็จะเริ่มขึ้น ตัวนี้ก็คือจะเป็นหนึ่งเดือน
ตัวเนี้ย ใช่ ต้นที่ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะมีการ
หนึ่งเดือนนี่คือนับจากที่เอาลงดินนะ พอลงดินแล้วหนึ่งเดือนจะได้แค่นี้แหละ
ใช่ใช่ใช่
เท่านี้นะ
ใช่แล้วก็รอต่อไปนะคะ ยังไงเขาก็เนี่ยจะเริ่มเติบโต หรือ หรือถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นว่า
ใช่
เออมันรู้สึกว่าเหมือนมันจะแน่นเกินไปนะคะก็
ก็แยกออก
แยกเขาออกเปลี่ยนกระถางเนาะ
แต่เนี้ยใกล้แล้วใกล้จะต้องแยกออกแล้ว เพราะว่าอาจจะแบบแย่งพื้นที่กันนิดนึงเนาะอยู่ในนั้นอะไรเงี้ย
อาหารอืมแย่งอาหารกันเนาะ ก็อาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องแยกกระถางกันแล้ว โอเคค่ะ
โอเค เสร็จแล้ว
ใช่ วันนี้เราก็มาแนะมาแนะนำนะคะ
แล้วก็
วิธีการปลูกต้นlemonเป็นแบบ เอ่อ เป็นเมล็ดที่ปลูกกันไม่ยาก
ที่ ใช่ปลูกง่ายมากแล้วก็
อืมปลูกง่ายมาก
แค่รู้สึกว่าถ้าบ้านไหนมีแบบมีทานlemonอ่ะ แบบกินlemonอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้
ใช
ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อราคาแพงนะคะแต่ถ้าใครใจร้อน
่ ใช่ ก็ซื้อเป็นต้นที่มันมีลูกมาเลย
ก็ได้ถ้าใครไม่ติด
ใช่
ซื้อเลย เพราะว่าสวยเลยอันนั้นอ่ะแต่ว่าเรา
อืม ใช่ เราจะใช้เงินแก้ปัญหา <laughs> นะคะ
อ่า เราจะใช้เงินแก้ปัญหานะคะแต่ว่าเราก็อยากใช้เงินแก้ปัญหา แต่ว่าเราก็ต้อง
เราต้องหาตังค์ก่อนไง
อ่าเราต้องคิด เราต้องคิดในการใช้เงินนะคะ เราจะไม่ซื้อต้นไม้พร่ำเพรื่อ
เออ ใช่เหรอ
คีบไว้คีบไว้ เราจะไม่ซื้อต้นไม้พร่ำเพรื่อนะ
ฉันเห็นเวลาเธอไปซื้อต้นไม้ทีแบบของมันต้องมี
เออ
ของมันต้องมี
อ่า นั่นแหละ ถ้าเราเลี้ยงไม่รอด
เออ อืม
มันก็จะได้เป็นต้นใหญ่
ใช่
มาที่บ้าน แต่ตอนนี้เราขอลองแบบนี้ไปก่อน
ใช่
ให้จนสุดทางว่าจะรอดไหมนะคะ
นะคะ
แล้วก็ เราก็ไม่ตอนนี้เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันรอดแน่ เพราะว่าเราก็ต้อง
อืม
เราก็ยังต้องแบบ work on it ยังต้องเรียนรู้ไปกับเขาอยู่นะ
ใช่ใช
เราก็ลุ้นไปด้วยกันลุ้นทุกวันนะคะ
่ ก็ฝากละกันถ้าเกิดใครอยากจะรู้ว่าเจ้าต้นlemonของเราเนี่ยจะเจริญเติบโตได้แค่ไหนหรือว่าน้องอาจจะตุยก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ รบกวน เอ่อ รบกวนติดตามนะคะ follow
นะใช่ใน ไอ จี ของเรา
sestraroom แล้วตอนนี้เรามี Facebook Fanpage นะคะ เราขยายช่องทางเรื่อยๆนะคะ
อ่าใช่
ก็คือจะเป็น่ใน
ใช
Facebook ก็ชื่อเดียวกันเลย sestraroom ชื่อเดียวกับ Channel YouTube ของเราเลยนะคะ รบกวนกด
ไลค์
กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ กด follow Instagram นะคะกดไลค์เพจให้เราด้วยเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะในการที่จะมาทำคลิปอะไรสนุกสนุกสนุกหรือเปล่าไม่รู้แต่เราสนุกนะคะ
ใช่ follow อืม สองพี่น้องนะคะ ไม่รู้
ทำให้ทุกคนดูนั่นเอง
<laughs> อ่ะอย่างน้อยถ้ามันไม่สนุกเราก็คิดว่าเราให้สาระ
ใช่ มาได้ความรู้อ่ะได้ความรู้
ใช่ มีสาระดีๆแนะนำนะคะ
มีความรู้
ก็อย่างน้อยอ่ะก็ยังเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้ว่าเอ้ยจะฉันจะปลูกบ้าง
อันนี้คือแบบเป็นการปลูกแบบว่า ไม่ใช่คนที่จบ แบบเหมือนทฤษฎีจ๋านะ อันนี้คือประสบการณ์ล้วน
ฉัน เออแบบฉันไม่ได้เป็นแบบเออชาวสวนมา
เออ ไม่อันนี้คือจากประสบการณ์ล้วนที่
อะไรอย่างงี้
เฮ้ยทำแล้ว work ว่ะ ทุกคนก็ต้องทำได้
อืม
เราทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้นะคะ
อืม ใช่ เดี๋ยวเราจะมีอีกต้นหนึ่งที่เราก็เริ่มจะเพาะกันอีกนะคะก็คือ
แอบบอกไว้ว่าเป็นต้นอะโวคาโดเพราะมีคน
ใช่ที่ทุกคนเห็นว่าเป็นไข่ไดโนเสาร์เออนั่นแหละ
เอ่อไข่ไดโนเสาร์ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะทำคลิปปลูกต้นอะโวคาโดให้ด้วย
ใช่แต่รอติดตามชมกันนะคะก็
แต่รบกวนดูคลิปนี้ก่อนนะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้คนดูเยอะๆ ให้
อืม
เราชื่นใจนะคะ
อืมอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ
ใช่ ไอ้วันนี้ก็ไปแล้วนะ
ใช่ขอลาก่อน
อ๋อขายของก่อน
เออ
ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Garden Mat นะคะ ใน การลองเปลี่ยนกระถางต้นไม้
Garden Mat
แล้วก็จะเป็นดินนะคะหรือจะ
ใช่ดินที่เราผสมในการที่เอ่อเอาไว้เปลี่ยนหรือปลูกต้นไม้ต้น
ใช่ คือเรา อันนี้เป็นดินสูตรที่คิดขึ้นมาเอง เป็นมโนจิตว่า
ใช่
เฮ้ย ฉันใช้ดินสูตรนี้ไม่ใช่มโน
ไม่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 ได้มโนจิตเออ
อ่าไม่ได้มโนแต่ว่ามันเป็นดินที่เราใช้แล้วเรา มัน work กับต้นไม้เกือบทุกต้นของเรานะคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือจะเป็นดินที่เน้นความโปร่งนู่นนั่นนี่อย่างที่เคย
ระบายอากาศได้ดีอืม
พูดไปในหลาย ๆ คลิป แล้วก็ถ้าใครรู้สึกว่าขี้เกียจที่จะไปซื้อวัตถุดิบ
มาผสมเองอืม
หลายๆ อย่างมาผสมก็ซื้อดินจากเราง่ายนิดเดียวส่งถึงบ้านไม่ต้องผสมเลยนะคะ
ใช่ นี่เลย
เป็นซองแบบนี้นะคะ
ใช่ส่งตรงถึงบ้านเลยค่ะ
ได้เยอะด้วย
ไม่ธรรมดา
นี่
ก็ยังไงก็ติดตาม ไอ จี นะคะของพวกเราเนาะแล้วเราจะมีสินค้าใหม่ๆมานำเสนอเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกต้นไม้เอ่ยในเรื่องของการแต่งบ้านเอ่ยนะคะ ก็อัปเดตในนั้นตลอดเวลานะคะ ติดตามกันเลยเนาะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว บ๊ายบาย
I don't wanna be loved by you, be loved by you. I don't need to be hurt or rescued, not by you.